สวัสดีค่ะ วันนี้ Neena Channel จะพาเข้าสวนอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้พาไปเก็บผัก ไม่ได้ไปปลูกต้นไม้ ไม่ได้พาไปดูผลไม้ใดๆทั้งสิ้น แต่วันนี้จะเป็นการพาไปดูกระบวนการในการเจาะบาดาล บอกก่อนว่าปีที่แล้วว่าน้ำแห้งเยอะมาก แล้วก็แล้งนานมาก เราก็เลยเตรียมการสำหรับปีนี้ ถ้าเกิดแล้งอีกอะไรเงี้ย เราจะได้มีน้ำสำหรับต้นไม้ของเรานะคะ แล้วก็เราปลูกต้นไม้ขึ้นมาเยอะมาก อันนี้ก็คือวิธีการเตรียมการของเขา อันนี้จุดแรกนะคะ จุดแรกที่เขาจะทำการขุดเจาะ แต่ว่าจุดเนี้ยคือไม่ผ่าน ไม่ได้มีแบบไม่ได้มีน้ำอะไรเงี้ย นี่คือทีมงานของเขาทั้งหมดนะคะ เราเข้าใจว่าทำไมถึงแบบค่อนข้างแพงอะไรเงี้ย เพราะว่าดูดีดูอุปกรณ์เขาแล้วก็ดูคนของเขาที่แบบมาจัดการตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็สำหรับเจ้านี้นะคะ อยู่ที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีอยู่แถวๆทุ่งขนาน คือราคาไม่แรง standard ของเราอ่ะ เราจะเอา 60 เมตรใช่ไหม ราคาไม่ถึง 50,000 แต่คุณจะเจาะต่อไปเนี่ยก็คือเมตรละ 1,000 บาท ก็แล้วแต่เลยว่าแบบเจอน้ำตอนไหนอะไรเงี้ย แต่ของเราอ่ะเจอน้ำที่50 เมตร
แต่เราก็เจาะรวมๆทั้งหมดเลยอะ70 เมตรนะคะ
ก็คือน้ำก็จะพุ่งประมาณนี้เลย เราว่าดีนะคะเนี่ย คือน้ำตรงนี้ค่อนข้างดี อันนี้คือจุดที่2ของการเจาะนะ จุดแรกอะไม่ผ่าน จุดที่2อะเจอน้ำนะคะ อยู่ใกล้ๆบาดาลบ่อเดิม
ซึ่งไม่มีน้ำ
ดีดูน้ำพุ่ง ดีค่ะดี เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ เจ้านี้ชื่อนิวัฒน์บาดาลนะคะ อยู่แถวๆตำบลทุ่งขนาน อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ถ้าใครคิดว่าแบบเฮ้ยอยากเจาะบาดาลแล้วอยู่แถวนี้ ติดต่อเขาได้ ก็คือหาน้ำอ่ะให้ฟรีว่าแบบเวลาไปที่ไซต์งานแล้วเขาก็จะไปดูว่าตรงนี้มีน้ำไหมตรงนี้มีน้ำไหมถ้าไม่มีเขาก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเกิดว่าไปไกลๆจ้างไปไกลๆกว่านี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องลองคุยกับเขาดู
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนค่ะ เพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ